สวัสดีครับ ได้เวลาแล้วครับกับสรุปข่าวประจำปีหัวข้อแรกครับ ในหัวข้อของการคาดการณ์วิทยาการเทคโนโลยี ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ช่วงปีปลายปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมา สองพันสิบเก้า เป็นอย่างที่คาดการณ์กันไว้ไหม ทางด้านนโยบายทั่วโลกและการลงทุนเกิดอะไรขึ้นบ้าง ความคลุมเครือนั่นคือบทสรุปของปีนี้เลยนะครับ เอามานำเกริ่นนำไว้ก่อนเลยว่านโยบายกับการลงทุนทั่วโลกมีข่าวอะไรบ้างและเหตุใดถึงยังอยู่ในมุมมองของความคลุมเครือของปีนี้กัน สำหรับการสรุปข่าวนะครับ ระหว่างทางของแต่ละข่าวนั้น จะได้สอดแทรกเอาสิ่งที่เรียกว่าเมืองไทยควรจะได้รับประโยชน์ด้วย ควรได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับ ทั้งการเทียบเคียงหรือ เบนช์มาร์ก กับของต่างประเทศกับเงื่อนไขที่น่าจะคุ้นเคยในเมืองไทย ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะได้ถ่ายทอดเอาข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ ให้เกิดการตระหนักได้ตรงและใกล้เคียงและรวดเร็ว ให้ยอมรับสถานภาพของตนเองกันให้ได้ก่อนครับว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานภาพไหนเมื่อเทียบเคียงกับการ forecast เทียบเคียงกับ policy ของต่างประเทศ เทียบเคียงกับการลงทุนลงแรงของในอนาคตเราจะได้พร้อมเดินทางไปได้ถูกทางครับในวงการ ไอ ที ควอนตัม มาเริ่มต้นกันครับกับย้อนถอยหลังไปดูคาดการณ์เอาไว้เมื่อปลายปี สองพันสิบแปด นะครับ สำนักการคาดการณ์เทคโนโลยีมีอยู่มากมายทั่วโลกนะครับ บางสำนักก็ขายรายงานปีหนึ่งฉบับหนึ่งฉบับละ สามถึงสี่พัน เหรียญ Single User แบบนั้น มากมายทีเดียว สำนักนั่งเขียนก็มากมายเหลือเกินนะครับ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับในการรวบรวมข้อมูล สามสิบ ปีที่ผ่านมา Q-Thai forum มาถึงปีนี้ OQC academy นะคัดเลือกออกมาเพียงแค่ สอง สำนักครับ หนึ่งในนั้นก็คือ เอ็ม ไอ ที เทคโนโลยี Review ย้อนกลับไปดูปี ในช่วงปลายปี สองพันสิบแปด กลับไปทวนกันอีกทีว่า สองพันสิบเก้า เกิดเป็นจริงอย่างนั้นไหม เอ็ม ไอ ที เทคโนโลยี Review บอกว่า หนึ่งในสิบ อันดับของปีเนี่ยมันจะเกิดกรณีที่เรียกว่าควอนตัมก้าวกระโดดกับวงการวัสดุใหม่ๆ มีการพูดถึงแบบนี้มาค่อนข้างนานแล้วนะครับ แต่ก็มาเน้นย้ำกันว่าการคาดการณ์บอกว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยจะถูกใช้เพื่อออกแบบหาวัสดุใหม่ๆในการนำมาทำแบตเตอรี่ที่มีความคงทนสูงชาร์จไฟได้รวดเร็วเพื่อให้รับกับอุตสาหกรรมรถยนต์ใช้ไฟฟ้ากำลังเติบโตอย่างเรียกว่าเร่งรีบเลยนะครับ โจทย์นี้จะเป็นโจทย์ที่เรียกว่าเกิดการก้าวกระโดดรวมถึงงานทางด้านเคมีก็จะมีการใช้งานควอนตัมคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการคำนวณหาสูตรยาสูตรปุ๋ยงานทางด้านเคมีใหม่ๆสอดคล้องกันครับก็คืองานทางด้านวัสดุ แต่ดูเหมือนว่าจะตอบว่าปี สองพั พันสิบเก้า ตรงตามที่คาดการณ์ก็ตอบแบบนั้นได้ไม่เต็มปากเพราะว่าเป็นความก้าวหน้าทางด้านวิชาการเป็นส่วนใหญ่ครับแม้ว่าอุตสาหกรรมทางด้านรถยนต์มาลงทุนด้วยลงแรงด้วยแต่ผลผลิตก็ยังไม่ออกมาชัดเจนนักนะครับจะตอบว่าไม่ตรงก็ไม่ใช่เป็นการคาดการณ์จะเรียกว่าต้องตีความเอาเองเหมือนกันว่าคลุมเครือต่อมาที่สำนักที่สองเป็นสำนักที่ popular มากๆนั่นก็คือสำนักที่เมืองไทยก็เคยเป็นสมาชิกนะครับเป็นสำนักเชื่อใจได้ สำนักนี้ก็คือ Gartner Gartner จะปล่อย Hype Cycle ออกมาทุกปีนะครับเจ้า Hype Cycle เนี่ยจะใช้บอกวัฏจักรจะเรียกว่าเป็น slope เป็นเหตุของตัวเทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปดับไปในที่หมายถึงว่ากลายไปเป็นสินค้าในอนาคตได้ไหมหรือจะสูญสลายหายไปเรามาดูกันครับว่าเจ้าสิ่งที่เรียกว่า ไอ ที Quantum อยู่หนึ่งชิ้นก็คือ Quantum Computing Q-Thai forum ติดตามมาหลายปีแล้วนะครับปีนี้เป็นหน้าที่ของ OQC academy ย้อนถอยหลังกลับไปดูของเก่าปี สองพันสิบเจ็ด ก็ปรากฏว่า Quantum Computing ตั้งแต่คลิกหรือเริ่มต้นไต่เขาของความคาดหวังภูเขาลูกแรกเนี่ยนะครับขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ละปีก็สูงขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ สองพันสิบห้า สิบหก มาถึง สองพันสิบเจ็ด ไต่ไปครึ่งเขาแล้วนะครับกราฟรูปนี้มีความหมายอย่างไร มีคำอธิบายภาคภาษาไทยโดยละเอียดเลยนะครับจัดทำไว้ให้บนเว็บไซต์ คิวไทย ดอท ออร์ก สามารถศึกษากันได้นะครับแต่อธิบายง่ายๆก็คือเทคโนโลยีที่เกิดใหม่ทั้งหลายเนี่ยจะต้องผ่านเขาสูงแห่งความคาดหวังนี้ไปให้ได้หลังจากนั้นก็แล้วแต่ครับว่าจะผ่านหุบเหวไปจนถึง Plateau of Productivity กลายเป็นสินค้าสร้างผลกำไรให้ได้หรือไม่กับวงการอุตสาหกรรมนั่นก็ต้องตามติดตามกัน ย้อนกลับมาดูครับ Quantum Computing สามสี่ ปีที่ผ่านมาสูงขึ้นเรื่อยๆครับสูงขึ้นปี สองพันสิบเจ็ด ไปไปครึ่งเขาแล้วครับ สองพันสิบแปด นี้กระโดดขึ้นมานิดนึง ใกล้จะถึงจะเรียกว่าถ้าเป็นภูกระดึงก็เรียกว่าสถานีเกือบท้ายๆแล้วสูงกว่า ห้าจี ด้วยนะครับแต่สังเกตนิดนึงนะครับเทคโนโลยีแต่ละตัวเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวมันเองนะครับไม่ได้หมายความว่ามีระยะเวลามาก่อนหน้าแล้วจะไปก่อนไม่ใช่นะครับ Quantum Computing ยังใช้เวลากว่า สิบ ปีในขณะที่ ห้าจี เมื่อปี สองพันสิบแปด นั้นอยู่ในช่วงเพียงแค่ สองถึงห้า ปีเท่านั้นอาจจะไปเร็วกว่ามากๆก็ได้เป็นแบบนี้นะครับพอถึงปี สองพันสิบเก้า ปรากฏว่าหาไม่เจอจนกระทั่งมีการแซวกันนะครับในวงการว่า Quantum Computing เนี่ยฮิปหนักฮิปตัวเองออกไปจากกราฟรูปนี้ซะแล้วนะครับแต่ก็ลืมไปกราฟรูปนี้เป็นกราฟที่ใช้ระบุงานทางด้าน Emerging Technology เทคโนโลยีเกิดใหม่เทคโนโลยีที่เพิ่งเริ่มมาได้ไม่นานเทคโนโลยีที่เรียกว่าเพิ่งรู้จักกันประมาณนั้นหลังจากนั้นได้ปรากฏ Quantum Computing ถูกจัดอยู่ในหมวดของ Artificial Intelligence ไม่ได้หายไปไหนครับแต่ละเอียดมากขึ้นสังเกตดูนะครับว่า Quantum Computing ไต่เข้าไปเกือบจะถึงยอดแล้วนะครับแต่เวลาอยู่ในหมวดสีส้มอยู่คือมากกว่า สิบ ปีเหมือนเดิมยังต้องคาดหวังกันต่อนะครับว่าจะพ้นยอดนี้ไปเมื่อไหร่แล้วจะไปถึง Plateau of Productivity ได้เมื่อไหร่ใช้ต้องใช้เวลาศึกษากัน แต่แน่นอนว่าณวินาทีของปี สองพันสิบเก้า การ์ดเนอร์คาดการณ์ว่า Quantum Computing ยังต้องใช้เวลามากกว่า สิบ ปี การคาดการณ์แบบนี้นำมาสร้างความคาดหวังให้ก่อนนะครับ แต่ว่าก็อย่าคาดหวังมาก เนื่องจากว่าคาดหวังมากก็อาจจะผิดหวังมาก เป็นแบบนั้นก็ได้ ตัวอย่างดังในอดีตตัวอย่างหนึ่งชอบหรืออยากจะหยิบมานำเสนอเสมอนะครับ เพื่อลบล้างความคาดหวังในลักษณะที่เรียกว่าคิดว่าและจะต้องเป็นอย่างที่คิดอาจจะพลิกในวินาทีสุดท้ายก็ได้ว่าเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง กรณีนั้นก็คือเทคโนโลยี Digital Audio Tape หรือ ดี เอ ที พอจะจำกันได้นะครับ สมัยที่ฟังเทป สามสิบสี่สิบ ปีก่อนนะครับ ฟังเทปคาสเซ็ตยุคที่ยังไม่เป็นดิจิตอลนะครับ เป็นอนาล็อก เปิดเทป เทปหมุนๆนะครับ เนื้อเทปฟังคาราบาว Made in Thailand หรือ Grand X สมัยนู้นนะคิริบูลเก่ามากเลยนะครับ เป็นยุคอนาล็อก ในขณะที่โลกกำลังเปลี่ยนเป็นดิจิตอล ญี่ปุ่นเร่งผลิต digital audio tape ออกมา เทคโนโลยีนี้เกิดแล้วนะครับ โซนี่ทำเครื่องขายแล้วด้วยที่ญี่ปุ่น แต่ปรากฏว่าเจ้าเทคโนโลยีตัวนี้พ้นความคาดหวังไปแล้วหายไป เนื่องจากว่าเทคโนโลยีตัวนี้นั้นเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของยุคอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลเลย ปรากฏว่าเจ้า ดี เอ ที นั้นถูกต่อต้านจากค่ายเพลงทั่วโลกครับ ก็กลัวจะถูกก๊อปปี้เพลงก๊อปปี้ลิขสิทธิ์ทั้งหลายเป็นดิจิตอลซึ่งเหมือนก๊อปปี้เหมือนเป๊ะเนี่ยทำให้ปัญหาลิขสิทธิ์จะเกิดขึ้นค่ายเพลงทั้งหลายไม่ยอม เมื่อไม่ยอมก็ทำให้ ดี เอ ที ที่เกิดมาแล้วนั้นขายไม่ได้เครื่องนี้ยังเคยเห็นนะครับที่พระจอมเกล้าลาดกระบังกลุ่มงานใจกล้านำมาให้ใช้งานนะครับเป็นเทปคาสเซ็ตเหมือนกันแต่อัดแบบดิจิตอลแต่ในที่สุดแล้วโลกก็ฝืนกระแสเทคโนโลยีดิจิตอลไม่ได้ฟิลิปก็ออก ซี ดี มีความจุในในระดับหลักสิบหลักร้อยเมกะไบต์ยุคของอินเทอร์เน็ตกำลังมาการเคลื่อนย้ายไฟล์ดิจิตอลกำลังมาผ่านสื่อต่างๆมากมายไม่จำเป็นต้องเป็น ดี เอ ที เท่านั้นแล้วในที่สุดก็กลายเป็นว่าโลกของดิจิตอลได้มาเปลี่ยนแปลงโลกอนาล็อกเป็นโดยสิ้นเชิงแต่ในขณะที่อะไรออกมาก่อนนะครับ ดี เอ ที ออกมาก่อนไปไม่ถึงสวรรค์ดังนั้นย้อนกลับมาครับว่าเทคโนโลยีต่างๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และจะดับไปหรือไม่ก็ต้องมาตามดูกันนะครับว่าข้อมูลที่เอามาประมวลผลเชิงอุตสาหกรรมของ Gartner นั้นตอบได้ตรงมากที่สุดแล้วจะทำให้ Quantum Computing ไปถึง Plateau of Productivity หรือไม่ อีกหนึ่งประเด็นครับเสริมเข้ามาจะสังเกตนะครับว่ามีเพียงแค่ Quantum Computing ห้า ปีที่ผ่านมายังไม่เคยเห็น Quantum Cryptography คลิกเชิงดอยเชิงหน้าผานี่เลยสักครั้งเดียวยังไม่เคยโผล่ขึ้นมาเลยสังเกตนะครับว่าข้อมูลสอดคล้องกัน Quantum Cryptography เกิดอะไรครับเดี๋ยวไปวิเคราะห์กันด้านใน ที่ข่าวการคาดการณ์ในช่วงต้นปีครับเดือนพฤษภาคมในลักษณะของการเทียบมวยหรือเปรียบมวยนะครับไม่ได้ออกมา forecast เป็นตัวเลข การเปรียบมวยในที่นี้คือเปรียบเอามวยรุ่นใหม่ มวยใหม่มาใหม่เลยครับควอนตัมคอมพิวเตอร์เปรียบกับ มวยรุ่นเก่ามวยเก่าประสบการณ์คือซูเปอร์คอมพิวเตอร์งานนี้จัดขึ้นที่ NASA นะครับ NASA องค์การบริหารการบินและอวกาศ NASA ในกลุ่มงาน lab ของ Quantum เอ ไอ ในขณะที่ช่วงต้นปีเป็นแบบนี้ปลายปีเราก็จะเห็น Google มาแถลงนะครับแต่ว่าเราไปดูต้นปีกันก่อน ต้นปีบอกว่า Quantum Computer ตอนนั้นยังไม่เสร็จแต่เราจะวัดมวยเทียบเคียงกันด้วยการเอาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่มีอยู่ของ NASA เนี่ยก็คือยี่ห้อของ IBM นั่นแหละครับเอามาจำลองการทำงานควอนตัมคอมพิวเตอร์ในอนาคตเสียเลยกรรมการชูมือว่าการเทียบมวยนี้ควอนตัมคอมพิวเตอร์ก็ยังไม่มาดังนั้นชูมือให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ชนะไปเนื่องจากว่าลองเอางานทางด้านของ Fortran Subroutine เนี่ยเอาไป solve ไปคำนวณลองทดลองทดสอบดูย้อนกลับไปให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำปรากฏว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ NASA เนี่ยยี่ห้อ IBM สามารถจำลองเทียบงานเทียบเท่าได้กับควอนตัมคอมพิวเตอร์ในระดับถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คิวบิตขนาดนั้นเลยนะครับ เพื่อบอกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ยังมีศักยภาพที่สูงยิ่งยวดมากๆสามารถจำลองไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คิวบิตในขณะที่ควอนตัมคอมพิวเตอร์ตัวจริงเนี่ยยังอยู่ที่ ห้าสิบ เจ็ดสิบสอง ของ Google ก็ยังไม่เคยเอามาทดสอบใช้งานให้เห็นในภาคสาธารณะในการปฏิบัติควอนตัมคอมพิวเตอร์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนั้นยังไม่มาให้เทียบ จึงยกมือให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ชนะไปครับแต่ในที่นี้ข่าวนี้ต้องการบอกอะไรครับต้องการบอกว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่กำลังโหยหากันอยู่นั้นเอ๊ะมองให้ดีๆนะว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์เองก็ยังมีศักยภาพแล้วก็ยังไม่ได้หยุดพัฒนา ยังพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาดังนั้น quantum supremacy ที่บอกว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์จะเหนือกว่าซูเปอร์เนี่ยจะเหนือตอนไหนแล้วก็ได้เมื่อซูเปอร์ยังขยับตัวอยู่ขึ้นอยู่สูงขึ้นเรื่อยๆความสามารถสูงขึ้นเรื่อยๆควอนตัมก็ต้องหนีไปให้ได้สิควอนตัมก็ยังไม่ออกมานี่แต่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะทิ้งเขาแล้วหรือข่าวนี้สรุปได้ง่ายๆนะครับว่าศึกนี้ยิ่งใหญ่นักนะครับเป็นการวัดมวยกันระหว่างยุคใหม่กับยุคเก่าศึกนี้ยิ่งใหญ่นักศึกรักควอนตัมก็ต้องรีบแต่ง แต่ในขณะที่แฟนเก่าก็อย่าทิ้ง แบบนี้ครับข่าวนี้เป็นการเปรียบมวยกันในช่วงต้นปีพฤษภาต่อมาเดือนตุลาคมไม่ต้องเปรียบแล้วครับข่าวดังออกมาในวัดกันแล้วอัดกันจริงๆระหว่างควอนตัมกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์นี่เป็นอีกข่าวนึงครับเป็นการคาดการณ์จากหลายซอสหรือหลายแหล่งข้อมูลที่มาประกอบกันทั้งการสัมภาษณ์บ้างการดูดมาจากเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องนะครับตัวเลขการวัดผลเทียบมวยเอามาวางกันว่าก่อนหน้านี้พัฒนาการของควอนตัมคอมพิวเตอร์จำนวนคิวบิตตั้งแต่ ห้าสิบ มาถึง เจ็ดสิบสอง ของ Google ปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับ สองพันสิบเก้า Rigetti อดีตพนักงานหรือนักวิจัยของ IBM แตกยอดออกไปตั้ง startup เพื่องาน Quantum Computing โดยตรงเลยนะครับกลายเป็นบริษัทใหม่ จะมาถึง หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด คิวบิตในเดือนสิงหาคมตามคำสัมภาษณ์ แต่ในขณะที่ตุลาคม IBM ก็จะมาทวงตำแหน่งคืน ขยับไปถึง สี่ร้อย คิวบิต คิวบิตนั้นอย่าลืมนะครับมันคือตัวเลขยกกำลังเป็นผลทวีคูณของความเร็วนะครับคำคำว่าทวีคูณนั่นคือ exponential นั่นเอง คราวนี้กุมภาพันธ์ต้นปีนะครับพอถึงปลายปี สามสิบเอ็ด ธันวาคมก็ยังไม่มาครับ เป็นแม่สายบัวรอเกอร์นะครับ Rigetti มีอยู่ข่าวเดียวครับตลอดทั้งปี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นี้ยังไม่มา สี่ร้อย ของ IBM ก็ไม่เห็น และข่าวสุดยอดในช่วงท้ายปีที่ Google ออกมาแถลงนั้นก็ไม่ใช่ เจ็ดสิบสอง ของตนเองด้วยนะครับเท่ากับว่าการคาดการณ์ทั้งหลายปีนี้จำนวนคิวบิตยังอยู่ในห้องปฏิบัติการทั้งนั้นเลยนะครับ ยังเป็นทฤษฎี ดังนั้น ตัวเลข หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สี่ร้อย จึงเป็นตัวเลขที่เรียกว่าน่าจะฮิปหรือ quantum winter ได้เหมือนกันสอดคล้องกับสุดยอดข่าวนะครับของการสร้างภาพลักษณ์ในปีนี้ ขยับมามุมของ policy หรือมุมมองด้านนโยบายกันบ้างนะครับ ไปเริ่มที่ข่าวแรกที่สหรัฐอเมริกาครับ ทำเนียบขาวกดดันหนักๆนะครับกับงานด้านควอนตัมคอมพิวเตอร์ทำเนียบขาวตั้งศูนย์บัญชาการเลยนะครับตั้งแต่ปีก่อน แล้วก็เริ่มที่จะทยอยจ่ายงบประมาณไปเรื่อยๆเลยครับในทุกการประชุมมีการประชุมทีก็เห็นตัวเลขการปล่อยงบประมาณออกมา สร้างแรงผลักดันออกมาด้วยโดยตลอด แต่ที่สำคัญจะเห็นโดยตลอดเหมือนกันว่าในการประชุมทีไรใน ความก้าวหน้าของอเมริกามักจะบอกเสมอนะครับเป็นการขู่ตัวเองตลอดว่าก็ในเมื่อจีนนำหน้าขนาดนั้นแล้วสหรัฐต้องมาออกตัวแรงๆได้แล้วนะได้เวลาแล้ว และโดยส่วนใหญ่คนที่ขู่คือใครครับอาจารย์มหาวิทยาลัยนะ อาจารย์มหาวิทยาลัยทั้งนั้นเลยครับว่าขู่จีนไปขนาดนั้นแล้วทั้งๆที่ควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยจีนเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูด้านในครับ ที่กลัวนี่คือเห็นดาวเทียมควอนตัมจีนขึ้นไปก็กลัวในเรื่องของยุทธศาสตร์มุมอื่นกันทั้งนั้นเลย แต่ปรากฏว่าการขู่ของอาจารย์มหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกานี้ได้ผลนะและล่าสุดปี สองพันสิบเก้า ก็บอกว่าจะ allocate ไปในลักษณะโครงการ ห้า ปี ยี่สิบห้า ล้านเหรียญ แล้วในที่สุดแล้วเมื่อรวมกับหน่วยงานอื่นๆ เช่นมุมมองของ ดี โอ ดี หรือว่า Department of Defense หรือ ดี โอ อี Department of Energy นะครับทางด้านพลังงานก็จะจ่ายรวมถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านนะครับในปีงบประมาณ แต่แปลกไหมครับ ดูข่าวนี้ว่าทำไมสหรัฐเนี่ยไม่จัดงบประมาณให้กับ Quantum Cryptography เป็นหลัก ทั้งๆที่จีนก้าวหน้าเนี่ยคือดาวเทียมควอนตัมเป็นเรื่องของ Quantum Cryptography ไม่ใช่ Quantum Computing นะครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ของการขู่ โครงการ Star Wars ก็เหมือนกันสหรัฐอเมริกาก็ชอบขู่ขู่รัสเซีย แม้กระทั่งในกรณีของนายวันวันขู่จนได้ตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่สองของจอร์จ ดับเบิลยู บุชเป็นต้น ลักษณะการขู่แบบนี้ขู่แล้วได้ผลนะอาจารย์มาไล่ขู่แล้วได้ผล คำถามก็คือว่าแล้วจะแปลกไหมถ้าเกิดว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยในเมืองไทยบ้างไปขู่ที่ทำเนียบขู่ว่าทำเนียบเมืองไทยต้องสนับสนุนเทคโนโลยีควอนตัมด้วยนะถ้าหากไม่แล้วเนี่ยอาจารย์มหาวิทยาลัยจะกลายตัวเป็นควอนตัมอิสระ อืม คุ้นๆใช่ไหมครับ ต่อมาครับก็จะชัดเจนนะครับไปเห็นในช่วงเดือนสิงหาคม มีคำสั่งจากประธานาธิบดีนะครับลงนามคำสั่งออกกฎหมายเรียกว่า National Quantum Initiative Act จะเทียบเข้าก็น่าจะเป็นพรบนะครับ ก็คือในเคสนี้กรณีนี้เพื่อที่จะตั้งคณะกรรมการในชุดนี้นะมีคณะทำงานถึง ยี่สิบสอง คนไม่เกิน ยี่สิบสอง คนนะครับ ประชุมกันปีละสองครั้งดูลึกๆนะครับ กฎหมายนี้ลองไปดูกันเองนะครับ มีอะไรน่าสนใจเยอะทีเดียว ลงนามโดยท่านประธานาธิบดีทรัมป์ทำเนียบขาวสามสิบ สิงหาคม สองพันสิบเก้า ในมุมมองของนโยบายเรามาดูคาบเกี่ยวกับการลงทุนไปด้วยนะครับ Investment ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นของภาครัฐ ในขณะที่ภาครัฐดำเนินการสนับสนุน ก็จะเห็นตัวเลขของภาคเอกชนอุตสาหกรรมสอดแทรกเข้ามาด้วยเหมือนกัน ดังข่าวนี้ซึ่งเป็นการรวมสถิติของงบประมาณหรือว่างบลงทุนที่บริษัทหน้าใหม่ที่เกี่ยวข้องกับ Computing นะครับ ไประดมทุนในปี สองพันสิบเก้า นำมาเห็นว่าบริษัทที่ระดมทุนไปได้สูงที่สุดเป็น startup ที่ชื่อว่า D-Wave ที่เกิดขึ้นมาตั้งร่วม ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ D-Wave ที่แคนาดานะครับ ได้ทุนไปในระดับที่เรียกว่า สองร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญเมื่อ December สองพันสิบแปด สูงที่สุดในบรรดา startup ทั้งหมด ตามมาด้วย Rigetti เป็นรายใหญ่ไปแล้วครับ startup รายใหญ่ One Qubit และก็หน่วยงานอื่นๆที่ส่วนใหญ่ก็จะมาจากฝ้าของสหรัฐอเมริกาและก็ทางยุโรปสังเกตว่างบลงทุนเหล่านี้ทำไมไม่มีบริษัทใหญ่ๆอยู่นะครับ เช่น IBM Microsoft เป็นต้น ตัวเลขเหล่านั้นบริษัทใหญ่ๆมักจะรวมอยู่ในกรอบงบประมาณ อาร์ แอนด์ ดี หรือว่างานวิจัยและพัฒนาของเขาอยู่แล้ว อย่าง IBM รายงานเมื่อปี สอง ปีก่อนนะครับ ปีหนึ่งมีงบประมาณถึงระดับหมื่นล้านกว่าบาทสำหรับงานวิจัย จึงไม่ได้เห็นตัวเลขที่แยกย่อยออกมาเพื่องาน Quantum Computing โดยเฉพาะดังนั้นตัวเลขที่ปรากฏอยู่นี้ก็จะเป็นบริษัทเรียกว่า Born to be เลยครับเกิดมาเพื่องาน Quantum Computing โดย D-Wave นำหน้าสูงสุด ต่อมาอีกหนึ่งกรอบงบประมาณจาก ดี โอ ดี Department of Defense ที่สหรัฐอเมริกา ปี Fiscal Year หรือปีงบประมาณของ สองพันยี่สิบ งานทางด้าน Defense กลาโหม มีงานวิจัยมากมายทีเดียว แต่ก็ให้ความสำคัญกับ Basic Research ด้วยเหมือนกันนะครับ ใกล้เคียงกับ Applied Research Advanced Technology Basic Research อยู่ในกระทรวงกลาโหมของเขาแข็งเข้มแข็งมากนะครับ ในส่วนของงานควอนตัมเทคโนโลยี แต่ในข่าวนี้มีสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับ เริ่มที่จะเห็นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ การที่หน่วยงานภาครัฐจะให้ งบประมาณออกไปเนี่ย ก็มีการเปรยบ่นของผู้หลักผู้ใหญ่ในระดับนโยบายเหมือนกันว่าโอ้เขาบางอย่างก็เห็นเห็นต่างนะ เพราะว่ามันมี media hype มาเริ่มมาแล้วนะครับ มีการโฆษณาชวนเชื่อของสื่อต่างๆมากมายเยอะเหลือเกินนะเจ้า Quantum computing ที่ยังไกลเหลือเกินนะ มันน่าไปกับเรื่องอื่นก่อนเอ๊ะเช่นในเรื่องของ quantum clock นาฬิกาเชิงควอนตัมที่ความละเอียดสูง งานทางด้านเซ็นเซอร์ งานทางด้านมาตรวิทยาพวกนั้นเนี่ยจับต้องให้เร็วกว่าไหม เริ่มมีบอกแบบนี้ละ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ ยิ่งมาเกี่ยวข้องกับกระทรวงกลาโหมงานด้านความมั่นคง จะต้องมีการขู่ประกอบไปกันแล้วครับ ในกรณีนี้ก็บอกว่า เพื่อเป็นยุทธศาสตร์แล้วก็เป็น persistent capital from China นะก็คือเห็นการลงทุนของฝากจีนเห็นจีนก้าวหน้าขนาดนั้นสหรัฐอเมริกายอมไม่ได้ Quantum cryptography ดาวเทียมยังไม่มีประโยชน์ Quantum computing ในจีนสู้ไม่ได้แน่นอนแต่ก็กลัวว่าในอนาคตจีนจะมาดังนั้นขู่ตัวเองขู่ให้จ่ายขู่ไปขู่มาก็คือได้ครับ ต่อมาครับที่รายงานที่สุดยอดประจำปีนี้เลยนะครับเป็นรายงานที่ออกมาจากวารสาร Nature ช่วงเดือนตุลาคมสามารถที่ย้อนถอยหลังกลับไปดูได้ตั้งแต่ต้นปีว่ามีข้อมูลข่าวสารอะไร Nature นำมาสรุปนะครับเป็นรายงานชิ้นที่บอกว่าขอเริ่มต้นกับเรื่องของการลงทุนกันก่อนในช่วงท้ายกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเพราะมีรายงานที่สำคัญอย่างยิ่งอยู่ในรายงานชิ้นนี้นะครับ Quantum Gold Rush เป็นลักษณะของบทสรุปที่บอกว่ายุคของยุคทองของควอนตัมนั้นมาถึงแล้วและในช่วงที่ผ่านมาในการลงทุนตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมาเกิด startup อย่างน้อยๆถึง ห้าสิบสอง รายระดมทุนในช่วง สองสาม ปีก่อนสูงมากๆสูงเป็นประวัติการณ์หลายเท่าตัวเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด มา สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญเป็นรายงานที่เยี่ยมอย่างไรเราตามมาดูกันในรายละเอียดนะครับ กราฟทั้งสองสามรูปนี้นะครับบอกได้ชัดมากๆและก็สอดคล้องกับการสรุปข่าวในปีนี้ทั้งหมดเลย Cash for Qubit คือหน่วยภาพรวมของการลงทุนจะเห็นได้ว่าปี สองพันสิบเจ็ด และ สิบแปด กราฟบนซ้ายนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบแปด กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านนัยสำคัญลองดูในรายละเอียดครับจุดกลมๆด้านล่างปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยพุ่งปลื้ดเลยนะครับเป็นมุมมองการลงทุนสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์เครื่องไม้เครื่องมือหรือสื่อสารนี่น้อยมากๆแต่ซอฟต์แวร์โผล่พรวดมากับงาน Quantum Computing ในขณะที่ปี สองพันสิบแปด ร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านควอนตัมซอฟต์แวร์นี่พุ่งปลื้ดเลยยาวที่สุดเลยสอดคล้องกันไหมตัวเลขทั่วโลกการลงทุนสูงมากขึ้นเรื่อยๆแต่ไปลงที่ตัวซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ที่ว่าก็ไม่ใช่ซอฟต์แวร์ของ user เป็นซอฟต์แวร์ของบริษัทผู้ผลิตเป็นเฟิร์มแวร์ภายในต่อเนื่องมาแผนที่โลกด้านล่างมุมที่เกิดการลงทุนทั่วโลกมีที่ซิลิคอนวัลเลย์มีที่บริติชโคลัมเบียแคนาดานะครับแล้วก็ตอนออกบริษัท IBM อเมริกากลุ่มตรงกลางของทวีปยุโรปก็มีอยู่นะครับรวมถึงเกาะอังกฤษที่จ่ายหนักเรื่อยๆในการลงทุนในอดีตด้วยนะครับรวบมาทั้งหมดเลย ไอ ดี Quantic ก็คือบริษัทที่ทำ Quantum Cryptography สัญชาติสวิสเจ้าของเป็นคนฝรั่งเศสรวมเอา Quantum Cryptography อยู่ด้วยอีกก้อนใหญ่ไปที่ฟากของประเทศออสเตรเลียมีจุดเล็กๆที่สิงคโปร์และก็จุดใหญ่หน่อยที่ประเทศจีนแต่ก็มี complain บ่นไปในในรายงานด้วยกันว่าตัวเลขส่วนใหญ่จะได้มาจากภาคอุตสาหกรรมและก็ภาครัฐที่ประกาศชัดเจนแต่ของจีนเนี่ยไม่ค่อยได้ทั้งภาคอุตสาหกรรมก็ไม่ได้ตัวเลขที่ชัดเจนตรงนี้ก็มีนัยสำคัญที่บอกอะไรบางอย่างแล้วนะครับว่าบริษัทส่วนใหญ่ของจีนถ้าไม่ใช่หัวเว่ยไม่ใช่รายใหญ่ๆของ ไอ ที ปัจจุบัน ที่เขากำลังเล่นกับ Quantum Cryptography แล้วเนี่ยตัวเลขก็จะไม่เป็นปกติบริษัทที่ออกมาทำ Quantum Cryptography ของจีนที่โด่งดังมากมายตัวเลขเหล่านั้นไม่ใช่ตัวเลขที่สะท้อนภาพรวมอุตสาหกรรมจริงๆเนื่องจากว่าเป็นตัวเลขที่เกิดการ subsidize หรือสนับสนุนโดยหน่วยงานภาครัฐดาวเทียมควอนตัมก็เช่นเดียวกันครับตัวเลขไม่ชัดเพราะรัฐเป็นคนลงทุนครับลงทุนสร้างแสนยานุภาพเดี๋ยวไปว่ากันในรายละเอียดนะครับขยับไปด้านบนเช่นเดียวกันครับเป๊ะเลยครับว่าการคุ้มครองวิทยาการที่คิดค้นขึ้นมาด้วยการจดสิทธิบัตรปรากฏว่าถ้านับจำนวนจีนนำหน้าพุ่งปลื้ดเลยลึกนิดนึงพิจารณาลึกๆนิดนึงครับว่าจีนจดสิทธิบัตรสีเหลืองเมื่อเทียบกับสีส้มนะครับสีเหลืองเป็น Quantum Key Distribution หรือ Quantum Cryptography นั่นเองเกตดีนะครับตรงกันข้ามกับอเมริกาสีส้มใหญ่มากๆนั่นก็คือเรื่องของ Quantum Computing ในขณะที่จีนมีอยู่นิดเดียวเองประเทศญี่ปุ่นออกนำมากับเรื่องของ Quantum Cryptography หลังๆนี้พุ่งไปที่ Quantum Computing แล้วครับตัวเลขของสิทธิบัตรนี่บอกอะไรครับบอกว่า Quantum Cryptography เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของอุตสาหกรรมจริงมันเป็นเรื่องของรัฐบาลและยังไม่ปรากฏจริงแต่ Quantum Computing เนี่ยของจริงเพราะเป็นตัวเลขภาคอุตสาหกรรมข้อมูลทั้งหมดนี้บ่งบอกได้นะครับว่าการลงทุนและผลที่ได้รับในช่วงปี สองพันสิบเก้า นี้ดูแปลกๆใช่ไหมครับแปลกๆตั้งแต่อัพรูปแรกแล้วว่าการลงทุนไปลงทุนกับ Quantum Computing ในส่วนงานที่เรียกว่าซอฟต์แวร์สิ่งที่ได้รับเป็นสิทธิบัตรไปจดกันสูงปลื้ดในมุมมองของ Quantum Cryptography ของประเทศจีนเราไม่ได้เอามาใช้จริงเป็นหลักแต่ก็จะเห็นภาพรวมว่ามันแย้งๆกันยังไงชอบกลนะแย้งๆแปลกๆลงทุนกับ Computing สิทธิบัตรสูงของจีนคือได้กับ Cryptography ลงทุนมากมายกับงาน Quantum Computing แต่เอ๊ะไม่ใช่ฮาร์ดแวร์แต่เป็นซอฟต์แวร์แต่ฮาร์ดแวร์ก็ยังไม่เสร็จเลยแต่ทำไมลงซอฟต์แวร์เยอะขนาดนั้นไปว่ากันด้านในครับข่าวนโยบายร่วมกับการลงทุนข่าวนี้บันเทิงเล็กน้อยนะครับย้อนถอยหลังไปเมื่อต้นปีที่ประเทศอังกฤษนายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นบอริสจอห์นสันในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับในช่วงต้นปีก็ยังมีข่าวของนายกรัฐมนตรีสุภาพสตรีท่านนี้นะครับที่บางท่านอาจจะเรียกว่านายกป้าไม่ใช่นายกลุง คราวนี้โดยสรุปแล้วครับประเทศอังกฤษงบประมาณก้อนใหญ่มากๆครับก็คือได้ทำสัญญาไว้บอกว่าจะให้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาก็ทำตามสัญญานะครับเป็นข่าวที่บอกว่าถ้าสรุปเป็นข่าวในเมืองไทยก็คืออาจจะเป็นเพลง เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วใกล้อีกหมื่นล้านก็กลับมา ประมาณแบบนี้ครับ เนื่องจากว่านายกเมย์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสี่ อนุมัติจ่ายงบก้อนยักษ์เลยนะครับ สามร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ภาษาชาวบ้านก็คือป้าทำตามสัญญาเสร็จป้าก็ลาออกจากตำแหน่งไปแล้วนะครับแล้วนายกรัฐมนตรีคนใหม่มาก็เลือกตั้งไปอีกหนึ่งรอบครับ Brexit กำลังเตรียมตัวต่อข่าวนี้รู้สึกแปลกๆคุ้นๆยังๆชอบกล กลับมาเป็นที่ควอนตัมกันต่อครับที่เกาะอังกฤษนี้จ่ายหนักจริงๆครับก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดย The Royal Society หรือราชบัณฑิตแถลงข่าวการจ่ายงบครั้งแรกในช่วงเวลานั้นตกกระจายกันนะครับว่างบสูงจัดๆเลยครับในช่วงแรกก้อนแรกสองร้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์ถึง สองพันสิบแปด จ่ายอีกหมื่นล้านบาทน้องๆเลยนะครับคือสองร้อยสามสิบห้าล้านปอนด์เพื่อสร้างศูนย์วิจัยเทคโนโลยีควอนตัม National Quantum Computing Center ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จ่ายเป็นน้ำจิ้มไปแล้วครับกันยายนในช่วงปี สองพันสิบแปด ก่อนหน้านั้นจ่ายระดับพันล้านกว่าบาทคือแปดสิบล้านปอนด์ หมื่นล้านพันล้านหมื่นล้านพันล้านหลายก็รวมกันรวมรวมกันมานี่เป็นแสนล้านแล้วนะครับที่ประเทศอังกฤษข้อสังเกตนะครับในลักษณะที่ประเทศอังกฤษจ่ายงบประมาณสูงยิ่งแบบนี้นะทันทีที่จ่ายงบประมาณในแต่ละรอบแต่ละครั้งปรากฏข่าวตามมาทันทีเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับพองบประมาณจ่ายปั๊บ จะมีประกาศจากมหาวิทยาลัยและหน่วยงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีควอนตัมในประเทศอังกฤษประกาศรับสมัครนักวิจัยประกาศรับนักศึกษาโทเอกระดับบัณฑิตศึกษานะไปทำวิจัยทางด้านนี้โดยตรงทั้งนี้จะเห็นได้ไหมครับว่าสี่ปัจจัยหลักในการพัฒนาที่ประเทศอังกฤษมีแค่สามครับนโยบายดีงบมากความรู้เด่นมาเป็นร้อยๆปีแต่ขาดกำลังสมองคือผู้คนที่จะไปทำงานทางด้านสาขานี้จึงประกาศรับเอาสมองของคนต่างชาติย้ายเข้าไปทำให้น่าสนใจใช่ไหมครับโมเดลลักษณะแบบนี้สิงคโปร์เองก็คล้ายกันนะครับสิงคโปร์หลังๆก็ครบแล้วนะครับอังกฤษก็ครบสิงคโปร์ก็ครบ
มาครับ ขยับไปที่หน่วยงานรัฐอีกครั้งครับที่สหรัฐอเมริกา Department of Energy คราวนี้มีความแปลกมุมแรกก็คือเป็นมุมที่หน่วยงานรัฐเกี่ยวข้องกับพลังงาน ดี โอ อี เป็นคนให้ทุนสนับสนุนงานวิจัยทางด้านเทคโนโลยีควอนตัมทางด้านพลังงานมาสนับสนุนไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงถ้าเป็นกรณีของการศึกษาเอ่ยกระทรวงกลาโหมงานทาง Defense เองก็น่าจะเกี่ยวงานทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะเกี่ยวโดยตรงเลยด้านพลังงานเป็นข้อสงสัยแล้วครับส่วนอีกมุมหนึ่งคือ ดี โอ อี ให้ทุนสนับสนุนนะครับในระดับที่โลก สองพัน ล้านกว่าบาทและหกสิบกว่าล้านเหรียญต่อมาในเดือนพฤศจิกายนมาอีก สามจุดสอง ล้านให้กับงานวิจัยการทำ quantum network แปลกแล้วนะครับเนื่องจากว่า Quantum Cryptography หรือ Quantum Communication ในมุมมองของโลกการเข้ารหัสลับนะยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงเหมือนที่เราได้เรียนรู้กันมาว่ามันคือ แคช ยี่สิบสอง ยังเป็น point to point หรือเป็นจุดต่อจุดลากสายไฟเบอร์เฉพาะทางหรือดาวเทียมเฉพาะจุดการเป็น network นั้นยังเป็นไปไม่ได้เลยประเทศจีนทำก็ยังมีคำว่า trust node เข้ามาเกี่ยวข้อง node ที่ไม่ได้เป็นความจริงในโลกความจริงว่ามันมี trust node node ที่ไว้ใจได้แต่เอ๊ะทำไม ดี โอ อี ให้กับงานวิจัยประเภทนี้นะ Quantum Computing and Networking มารวมถึง Quantum Network ที่เมืองชิคาโกนะครับ Great Chicago ทำ Optical Quantum Network เป็นเรื่องที่แปลกที่ตามดูในในรายละเอียดกันนะครับว่างานนี้ฮิปไหมงานนี้ Quantum Winter ไหมน่าแปลกใจนะครับปีก่อนหน้าก็มีครับที่ประเทศแคนาดา ดี โอ อี เหมือนกันครับให้กับบริษัท D-Wave จ่ายทุนให้เนื่องจากเหตุการณ์คำนวณเชิงควอนตัมเป็นการคำนวณที่ใช้พลังงานน้อยดังนั้นตรงกับธีมของหน่วยงานก็คือ Green Energy พลังงานสะอาดใช้พลังงานน้อยประหยัดพลังงานดังนั้นจึงให้ทุนโอ้แปลกมากเลยนะครับเกี่ยวข้องกับมุมมองของเชิงสังคมก็ให้ทุนแปลกดีครับมาทำที่เมืองไทยบ้างได้ไหม พบกับสรุปข่าวภาคต่อไป ภาคนโยบายการคาดการณ์และการลงทุนจบลงที่นี่ครับสวัสดีครับ
OQC academy ไอ ที ควอนตัม นำยุคสมัยไปด้วยกัน